สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนนะครับวันนี้มีประเด็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการขยับหลักหมุดหรือหลักแนวเขต มีความผิดนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าชอบช่องของผมชอบคลิปวิดีโอของผมและที่สำคัญกดติดตามให้ด้วยนะครับเราไปฟังเนื้อหาเกี่ยวกับการขยับหลักหมุดกันได้เลยนะครับ จริงๆการขยับหลักหมุดเนี่ย มันถูกห้ามมาแต่ไหนแต่ไร หลายคนอาจจะรู้เรื่อง หลายคนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเป็นไปได้ด้วยเหรอครับ เรามาดูโทษของการขยับหลักหมุด การจอบหลอยเขาเรียก ภาษาชาวบ้านว่าขี้ลัก นะครับขี้ลักจอบหลอย คือเจ้าของที่ดินไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยไปต่างประเทศ2 ปี 3 ปี นะ ไอ้คนที่อยู่ข้างๆก็เกิดความ โลภ นะครับโดยไม่ได้ศึกษากฎหมายอะไรเลย นะตาสีตาสาบางท่านก็มีความโลภนะไม่ได้ว่าทุกท่านแต่บางท่านที่ทำแบบนี้ นะครับอย่าว่าแต่หลักหมุด มีขยับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไร ขยับตัวนี้ ก็ติดคุกได้นะครับเป็นคดีอาญาแต่เราไปดูหลักหมุดก่อนอันนี้หลักใหญ่ใจความเลย ไปขุดขุดขุดมันก็ไม่ได้ลึกอะไรนะครับ หลักหมุดเนี่ยมันเกิดมาจาก การออกมา รังวัด แบ่งแยกแปลง ทำเป็นโฉนด นะครับ แล้วท่านก็ ไปหลอยขยับปึ๊บเอาไปสัก2 เมตร 2 เมตรนะครับใครคิดว่ามันน้อยมันไม่น้อยนะครับเพราะ ขยับทั้งสองด้าน นะครับ ขยับด้านนั้นขยับด้านนี้หรือขยับด้านเดียวแนวยาวที่ยิงจากเสาแรกไปเสาสอง มันเยอะนะครับ ทีนี้มันจะมากจะน้อยมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือท่านรู้หรือไม่ว่า ติดคุกนะครับ ติดคุกไม่เกิน3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาทเป็นคดีอาญาอย่าหาทำ นะ <laughs> อย่าหาทำนะครับ ใครที่ฟังคลิปของผมแล้วมีการขยับหลักหมุดตายแล้วฉันจะติดคุกติดตารางหรือเปล่านะ ช่องหนุ่มหน้ามนเขาออกมาเตือนว่าใครที่ไปขยับ นะหากท่านทำแบบนั้นจริงๆ ผมจะบอกว่ายังไงดีท่านทำไปแล้ว ต้องไปเอาคืนมานะ แล้วเวลาเอาคืน ถ้าโปร่งใสจริงๆ กลัวในความผิด ให้ท่านบอก ท่านน่าจะจำได้ท่านย้ายจากไหนไปหรือมันกบมันอะไรไป นะครับท่านต้องจำให้ได้นะครับถึงจะย้ายคืนมาได้ นะครับ แต่เรื่องนี้โทษมันหนัก ก็เลยไม่ค่อยมี ใครกล้าทำกัน ขยับขึ้นมาโดยท่านไปเจรจาไม่ใช่เจรจาดิไปบอกเจ้าของที่ดินเขาเลยว่า ไม่ต้องบอกว่าตัวเองขยับก็ได้ เมื่อก่อนเห็นมันอยู่ตรงนี้นะทำไมมันไปอยู่ตรงโน้น แล้วก็เปิดทางให้ตัวเองบ้างนะครับมีใครมาขยับเข้าไปหรือเปล่าเดี๋ยว ฉันพี่ผม นะจะขอถอยมาที่เดิมให้นะ นี่คือการออกตัว นะครับ ถอยมาที่เดิมให้นะตรงนี้จำได้อยู่ คนนั้นถามว่าเจ้าของที่ดินที่ติดกันเขาจะดีใจไหมครับ เขาต้องดีใจสิครับเผลอๆเขาไม่รู้ด้วยว่าคุณขยับหลักหมุดเข้าไป นะครับเขาคิดว่า เขาได้ที่ดินเพิ่มแต่ที่ไหนได้ในโฉนดเขามีนะครับมันมีกลมๆอยู่เป็นเลขหลักหมุดอยู่นะครับ ถ้ามีการออกมา ไปขอ เขาเรียกว่า สอบเขตนะครับก็จะพบนะครับ <laughs> เราไม่ได้ที่ดินเพิ่มนะข้างเคียงนะเขาไปขอเพราะฟังคลิปของผมหรือฟัง ท่านอื่นๆที่แนะนำเตือนภัยกันนะครับที่ไปขยับ นะครับ หรือไปแอบขยับออกมา ได้ไหมได้แต่เขาจะสงสัยครับถ้าเขาเจอนะ เขาจะสงสัยว่าเอ๊ะ มันมีการขยับหลักหมุดมาด้อมๆมองๆอะไรที่หลักหมุดของฉันนะครับนี่คือคดีอาญานะครับปรับไม่เกิน 60,000 บาทจำคุกไม่เกิน3 ปีแล้วยังมี ที่ดินนะครับ กฎหมายของที่ดินก็ได้กำหนดโทษไว้เหมือนกันนะครับ รู้สึกจะปรับไม่เกิน 3,000 หรือเท่าไหร่เนี่ยครับ แล้วมีจำคุกด้วยนะครับ ข้อนี้ผมไม่แม่นนะครับเพราะว่า เอาแค่อาญานี่ก็อ่วมแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะครับ การที่ไปขยับหลักหมุดและอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกว่า มันไม่ต่างอะไรกันเลยกับหลักหมุดนะครับถือว่าเจตนา ก็คือเขาฝังรั้วเสาปูน เสาไม้ ตีด้วยลวดหนาม นะครับเขาล้อมรั้วไว้อย่างดี <laughs> ตีด้วยลวดหนาม แต่มันคงไม่มีใครบ้าที่ไหนนะครับ ไปขุดเสารั้ว <laughs> แล้วขยับฝังเสาใหม่รั้วมันมีตีนนะครับด้านล่างมันจะเป็นตีน <laughs> เห็นไหมครับ name page <laughs> ด้านล่างนะครับ อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะครับว่าเสารั้วก็ใช่นะครับถ้าเสาไม้มันไม่มี นะครับคุณก็ไปถอดถอดถอดแล้วไปเสียบใหม่กบกบกบปลูกหญ้าใส่ คิดว่าเขาไม่รู้ถ้าเขาจับได้โดนคดีเดียวกันนะครับ พอๆกับหลักหมุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่ คุณต้องแยกออกเป็น2ประเด็นนะครับ การ ทำกินหรือสร้างรั้วเข้าไปในพื้นที่ของคนอื่นถ้าเป็นโฉนดเนี่ย มัน10 ปีเราได้สิทธิ์ตรงนั้นนะครับก็คือเขาเรียกว่าแย่งปรปักษ์ ถ้าเจ้าของเขาก็เห็นเขาอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจ นะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นแย่งปรปักษ์นะโดยเรามิได้ไปขยับผมไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมให้ท่านไปทำแบบนี้นะแต่ผมกำลังพูดถึงด้านหลักของกฎหมาย นะครับ ไปขยับหลักติดแต่ท่านทำประโยชน์เข้าไปไม่ติด นะครับเพราะว่าจะต้องไปต่อสู้กันเพราะจะมีการฟ้องร้องกันว่ามีการเนี่ย เหลื่อมล้ำเข้ามาในพื้นที่นะครับศาลก็จะเรียกไปไกล่เกลี่ยก่อนที่จะ มีการฟ้องร้องกันนะครับ มันต่างกันนะครับ ตีปัญหาออกให้ดีๆนะครับระหว่างขยับหลักหมุดกับการ ครอบครองปรปักษ์ นะมันคนละอย่างกัน นะครับ แล้วทีนี้ หากมีการ เจรจาตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกอย่างมันก็ happy ending นะครับก็พยายามสร้างรั้วสร้างอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่มีโฉนด หรือ เป็นแค่นส.3 1 ปีเปลี่ยนมือโฉนด10 ปีเปลี่ยนมือนะครับก็ให้พยายามทำกินในพื้นที่ ให้เต็มรูปแบบแล้วก็สิ่งที่สำคัญ อย่าลืมสร้างรั้วนะครับปลูกต้นไม้เว้นระยะห่างด้วยนะครับปลูกต้นไม้อย่าไปปลูกตรงเขตแดนเลยนะเพราะพุ่มมันเกิดขึ้นมาหลายปีต่อมามันจะไปตกที่ของเพื่อนบ้านเรานะครับก็จะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ปลูกห่างจากเขตแดนประมาณ 3-5 เมตรได้ยิ่งดีแล้วแต่ว่าต้นไม้จะโตใหญ่ขนาดไหนนะครับส่วนรั้ว เอาเลยครับ เอาแนวดิ่งไปเลยตามหลักหมุดได้เลยนะครับ หากชอบช่องผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ